มาลงพื้นที่นะครับเพื่อสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานสินค้าดีบูลแล้วอาการที่ท่านได้ทานดีบูลแล้วดีขึ้นยังไงเดี๋ยวนะครับเราไปสัมภาษณ์คุณป้าน,นิตยาด้านหนกันเลยได้เลยครับดิฉันชื่อนิตยาค่ะตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าวเดี๋ยวนี้ทําไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแลอายุมากแล้วครับแต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากรอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับใช่ออกไม่ได้เพราะว่าปวดเขา่า ปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทํายังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหมครับมันก็หายชั่วค้างชั่วคราวมันก็ไม่ดีอยู่ในบ้านก็ต้องใช้วอล์กเกอร์ใช้วอล์กเกอร์ใช่ใช้วอล์กเกอร์แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้ไปวัดไปวาก็ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อนเขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดือนนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วเพราะว่าไปไม่ไหวครับแล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ ลองดูสิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไงตอนนี้คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเขาปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนประยุงเข้าห้องน้ําอ่ะโอขนาดนั้นแล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างเงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ยวางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเองโอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดละขาบวมตุ๋ยเลยบอมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอบวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ป้าก็ซื้อยามาทานนะนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะลองยี่ห้อดีบูลดูสิแม่ก็ซื้อมากินแค่ตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนสองคนั่งว่าจะพอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดนิดแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ววันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะเพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองสองซองเอาเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่าออกไปข้างนอกได้เลยออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอ้าไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว อาเป็นกินอะไรเขาก็ถามนี่แม่บอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่านี่ห่ออะไรไม่รู้ว่าสา่งเข้ามากินเออเราก็ไม่รู้จําไม่ได้เสร็จแล้วก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออ เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนําให้เงี้ยแปลว่าคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องอ่าสองที่สองอาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอ่ะเดินไปกระปักซอยได้นั่งโมไซไปไปได้เลยไปไปลงเดินสบายเดินสบายเพื่อนกายังบอกอะไรวะว่าอย่างเงี้ยแล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีกสั่งอีกสองกล่องสั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะเอะนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะทานต่อเนื่อง มั่นใจที่ที่สินค้าดีบูลนี่มันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้ครับไปถ้าเปิดไปผ่าเขาก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหมเออเราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่ามันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่าอ่าคุ้มค่ากับคุ้มค่าแล้วก็แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนาให้น้าชายน่ะให้น้าชายอีกแล้วน้าสาวก็จะสั่งครับคุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรา มีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตัวนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงกครับควณใช่ไหมใช่เขาพูดแบบนั้นเลยใช่สิอผมคนลุกเลยนะครับแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปคนอื่นก็เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนนี้กินอ่ะเพราะเราทานเองเป็นเองทานเองันดีขึ้นจริงแฟนยังบอกเออเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกออาจริงงั้นเนี่ยแก็บอกก็ลูกอยู่ครับโอ้โหนะเคยซื้อพวกอะไรนะ เจ็ดสิบเอ็ดเแล้วเคยอะไรที่เขาเขาว่าใส่น้ําแล้วเป็นนั่นน่ะที่มันเหมอนขาคอเลาเจนรอโหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนักแล้ครับแพงด้วยครับอสู้นี้ดีบูนไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ยอมเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะครับปายการันตีอยู่การันตินเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะใครดีบูนดีที่สุดครับจริงครับ คุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนานิดนึงครับขอจะแนะนําเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ยเนี่ยบีบูนเนี่ยดีที่สุดดูเลยเนาะดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ยกินไปเลยรับรองเนี่ยรับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลยขนาดน้าชายังชมเลยบอกโอ้ย แกหายเลยแกบอกโอ้ยไปไหนได้ไปร้องเพลงได้เยืนได้ผมดูนิดนึงนะครับเนี่ยเดิยได้สบายเลยไม่ต้องตะก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะดี๋ยวนี้สบายมากโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องถือวอเกอร์ตลอดไม่กล้าออกจากบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลยคนเ็ายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้เ็าเห็นอ้าวป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้วโอ้โหครับแนะนําให้คนที่มีอาการทานได้เลยนูทานได้เลยเชื่อเถอะ ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจาทานเลยดีบุญนี่ดีที่สุดดีบุญดีบุญเนี่ยดีที่สุด,ด,ดย,ดดยอดเลยนะผมะเรือกาดตียงยศโมกบนเพชรเกษียนมา <20 S 2> ประมาณ20กว่าปีแล้ว20กว่าปีตอนนี้ก็อายุ80กว่าปี <85 S 1> ค่ะ85 86, 86เดี๋ยวนะคะได้ข่าวว่าคุณลุงเป็นนักแสดงด้วยอ่ะ แรแดงหลายหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่องพระนาเรศวนโออแล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะมีเรื่องน้วเข่าเนี่ยสำคัญนะอาเวลาเป็นยังไงคะเดินนี่มัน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 ปวดมันปวดเวลาเดินมันปวดปวดแล้วก็ขาดรู้สึกขาดเออสองตัวการทรงตัวไม่ ม่ดีทนอะไรนิดมันมันก็จะล้มแล้วเสียงดังกอกแก๊กเสียงดังกอกแก๊กด้วยขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบากอ๋อค่ะแล้วก็เอารักษาแบบใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายนังแล้วก็ใส่สนับเข่าตัวนี้ตัวนี้ใส่สนับเข่าใส่ใส่ตัวนี้อยู่ใส่ตัวนี้ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย รัฐโพร์เวลาล้มเวลาอะไรตอนอะไรตัดให้ช่วยได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วทำไมไม่ได้ใช้แล้วคะมาเจอตอนนี้ทานอะไรคะทึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้วมันทานตัวนี้ตัวนี้ฮะอ๋อค่ะมาทานตัวนี้ได้ประมาณก็เกือบสองเดือนค่ะตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะรู้รู้สึกว่าเออมันการมูการ การเดินการอะไรไม่ไม่เรียกว่ามีกที่ปวดไม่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 ปวดอ๋อค่ะแล้วก็การเอ่อเคลื่อนไหวค่ะเดินเคลื่อนไหวได้เดินเดินได้ก่อนี้ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม่เท้าอ๋อต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินได้เดินได้เลย๋อลุกได้สบายเลย มีความสุขแล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ยทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะประมาณเข้าเดือนที่สองเลยครับข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมากเมื่อรู้ผลประมาณทานได้ประมาณสิบวันปกติตื่นเช้ามาเนี่ยลุกไม่ไหวมันจะแข็งมันเดิมไม่มีไม่มีไม่มีแรงแต่ก่อนพอกินไปได้สองอาทิตย์ีนเช้าลุกขึ้นได้ดีเลยอ๋อค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เพื่อฟื้นฟูครับครับครับทานต่อเนื่องทานต่อเนื่องตัวนี้ดีมากๆเลยถ้าสมมติว่าคุณลุงให้ให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะผมให้เต็มร้อยเลยโอ้ให้เต็มร้อยเลย <c oughs> นะคะเร,เรียกวไปสุดยอนมากๆาค่ะมาลายลายลายขนาหลายขนานตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้วอลเกอร์แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้า ไปนะคะไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระไดไปขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองก็ขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไปตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้วเจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลําบากค่ะใช้ไม้เท้าเค่ะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลยอ๋อทิ้งไม้เท้าได้เลยท้เาร เราก็มาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่ทานดีบูนนะคะแล้วก็อาการดีขึ้นนะคะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะรบกวนพี่ติ๊กแนะนําชื่อกับเพื่อนๆเรานิดนึงค่ะค่ะชื่อทิติรัตน์เปลี่ยนเพิ่มพูนนะคะค่ะคือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขันสามตําบลปุกคดอําเภอหนําลูกกาจังหวัดปทุมธานีอ่าพี่ติ๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะหกสิบแล้วค่ะมีบ้างเพราะว่าโดยอายุนะคะคือมันถึงวัยเนาะ ปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนและที่สําคัญคือเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อกเริ่มมีอาการนิ้วล็อกเป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ยนิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุดคถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ยการที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้างแล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะปวดปวดบางทีปวด ร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยช่วยง้างอ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้โอต้องให้ลูกมาช่วยง้างแล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนั้เราอย่างว่าคุณแม่แบบแมวอะเป็นเองเลยรู้เลยเป็นเป็นเองเลยรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเสียใจเสียใจที่เคยว่าคุณแม่ไว้อเคนะคะก็ทีนี้อย่างนี้ค่ะแล้วทาไมพี่ติ๊กถึงได้ฐานดีบุญคะ คุณนัชชาลีเนี่ยแนะนำเขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีมา้วก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กินแต่นี้มัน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 ปวดมากอะค่ะมันมันเป็นมันเป็นค่อนข้างเยอะแล้วเขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลยค่ะกินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะ ทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอ่ะหายไปตอนไหนไม่รู้อ่าหายไปตอนไหนหายไปตอนไหนลองแรกเป็นยังไงอ่ะองแรกก็ติกสองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกนะคะชงกับน้ำอะไรชงกับน้ําเย็นชงกชงน้าเย็นค่ะก็บอกชงกับน้ําเย็นแล้วก็เราก็ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันฟู่มันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะเนาะกลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สักองวันสามวันอ่ะการที่ เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ยอาการกบแก๊บมันมันหายไปมันดีขึ้นอ่างเงี้ยค่ะขับรถได้นานขึ้นขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่แหละค่ะนิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทําไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันมันเวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวดมันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวดมันไม่ปวดมันไม่ปวดแล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกคะพี่ทานไปสองกล่อง สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้วค่ะอ๋อเพียงแค่สองกล่องวิ่เรียกวคาสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะแล้วถึงว่าขอบคุณขอบคุณดีบุลขอบคุณดีบุญแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบุญมากๆเลยใช่ไหมคะมีอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนําเขายังไงอะคะพี่คือพี่ติ๊กเองอะนะคะก็อยากแนะนําเพื่อนๆให้ให้ลองพิสูจน์ ให้ลองพิสูจน์นะ,ะบอกไปก็อาจจะไม่เชื่อเรายังไงคือเราก็ต้องลองกิน,อนเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเองซึ่งตัวติวเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ผลมันได้ผลจริงๆตรงจุดนี้ค่ะ เนาะโอเคค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลชนิดผงนะคะแล้วเห็นผลนะคะกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วล็อกนะคะทานเพียงแค่สองสับสองกล่องเท่านั้นเองนะคะก็รู้สึกอาการนิ้วล็อกเนี่ยหายไปนะคะส่วนข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะที่เคยมีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยทานเพียงแค่สองสาวันแรกก็ดีขึ้นมากๆแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะ มาชมพิติ๊กนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูด้วยนะคะดูกันเลยว่าเราทานกันจริงๆพิ่พิ๊กทานจริงๆนะคะอันนี้คือถ้าสังเกตดูกล่องเราจะเป็นซีลอยู่นะคะแล้วก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะนะคะอันนี้ค่ะโอเคแกะออกมานะคะด้านในก็จะมีทั้งหมดอยู่5้ซองนะคะแล้วก็ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะนะคะน้ำประมาณแค่ ครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะน้ำก็จะออกสีเหลืองๆคงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะหอ,หอมๆห,หอมค่ะละลายน้ำง่ายค่ะแล้วก็ทานง่ายนะคะอ่าหมดแล้เรียบร้อยนะคะเป็นไงคะ อร่อย,ออยนะคะแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูญเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะสําหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะข้อเสื่อมนะคะอาการนิ้วล็อกเนาะอาการปวดหลังนะคะปวดคอบาไหลนะคะกระดูกทับเส้นนะคะทาน